ธศาสนามีเพียงสองท่านเท่านั้น คือพระโมคคัลลานะและพระมาลัย ส่วนเจ้าหญิงเหมียวซันหรือพระกวนอิมมหาโพธิสัตว์ ว่าเคยลงไปโปรดพระราชบิดาในเมืองนรก และพระกสิติคับมหาโพธิสัตว์ ทรงทำหน้าที่บำเพ็ญบารมีช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ทรมานโดยการโปรดสัตว์นรก และมีมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ว่า ตราบเท่าที่ยังมีสัตว์นรกอยู่ ตราบนั้นจะขอโปรดสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆจะยังไม่เข้าถึงพระนิพพานอยู่ตราบนั้น พระโมคคัลลานะสำเร็จทางจิต บรรลุมรรคผลพระนิพพานพร้อมด้วยคุณวิเศษแล้ว ท่านใครจะรู้ว่ามารดาของท่านที่สิ้นไปแล้วนั้น อยู่ณสถานที่แห่งใดในภพภูมิใด เมื่อท่านเข้าฌานอธิษฐานจิตดูจึงทราบว่า มารดาของท่านไปอยู่ในนรก เพราะเมื่อสมัยที่มารดาของท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ได้ประพฤติตนเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่นิยมการทำทานการไหว้พระ เจริญภาวนา พระโมคคัลลานะจึงแสดงฤทธิ์ลงไปโปรดในนรก ในครั้งนั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ คือสภาพนรกที่เคยมืดมิดไม่เคยมีแสงสว่างใดๆจะเล็ดลอดมาถึงได้ ก็บังเกิดเป็นแสงสว่างเย็นตาน่าชื่นใจความร้อนหมกไหม้ภายในนรกก็ดับลงชั่วคราว น้ำร้อนในกระทะต่างก็กลายเป็นน้ำเย็น และมีรสหวานดุจน้ำผึ้ง เมื่อพระโมคคัลลานะไปถึงนรก ก็แสดงธรรมโปรดมารดา พร้อมด้วยสัตว์นรกตนอื่นๆโดยทั่วกัน สัตว์นรกต่างๆพลอยได้อานิสงส์จากการโปรดมารดาของพระโมคคัลลานะ จนทำให้ได้ไปผุดไปเกิดตามสุคติภูมิที่สูงขึ้นไป พร้อมด้วยมารดาพระโมคคัลลานะในครานั้น เมื่อพระโมคคัลลานะขึ้นจากนรกนั้นปรากฏว่ามีเปลวไฟนรกติดชายจีวรเป็นเพียงเมล็ดไฟเล็กๆเท่านั้น ไฟนรกนี้ไม่สามารถทำอันตรายพระโมคคัลลานะได้ เพราะท่านมีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ แรกทีเดียวเปลวไฟนรกที่ติดขึ้นมานี้เล็กมากจนท่านไม่สังเกตเห็น พอท่านไปบิณฑบาตเท่านั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะโยมที่มาใส่บาตรไปถูกเปลวเล็กๆของไฟนรกเข้า ปรากฏว่าเปลวไฟเล็กๆประดุจเม็ดไข่ปลานั้น เกิดแผลงฤทธิ์ไหม้โยมผู้นั้นเป็นจุลมหาจุลไปในพริบตาเดียว พระโมคคัลลานะเห็นดังนั้นจึงรีบกลับไปนรก เพื่อเอาไฟนรกที่เล็กเพียงนิดเดียวนั้นไปคืนยังที่เดิม ไฟนรกเพียงเม็ดไข่ปลานั้นยังมีฤทธิ์ดังไฟกรดมีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าไฟในโลกมนุษย์หลายล้านเท่านัก ด้วยว่าไฟนรกร้อนแรงนัก ปกติก้อนหินน้อยๆทิ้งลงไปในไฟ เผาอยู่ตลอดวันก็ยังไม่ย่อยยับ ส่วนก้อนหินโตเท่าปราสาททิ้งไปในไฟนรกก็ย่อยยับในขณะเดียว สัตว์นรกเกิดอยู่ในนรกเจริญอยู่ในนรก ตายอยู่ในนรก ถึงจะถูกไฟไหม้ในนรกตั้งหลายพันปีก็ไม่ยอมย่อยยับไป เพราะบาปกรรมที่เขาทำไว้ยังไม่สิ้นตราบใด เขาก็ยังไม่ตายตราบนั้น เนื่องด้วยแรงกรรมได้เข้าหล่อเลี้ยงไว้ พระมาลัย ท่านเป็นชาวลังกาเกิดที่หมู่บ้านกัมโพชะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญาฤทธิ์ ทรงคุณต่อบรรดามนุษย์อย่างมากมาย นอกจากนี้ท่านยังเข้าฌานสมาบัติชำแรกแผ่นดินไปในเมืองนรกบ่อยๆ และทุกครั้งที่ท่านไปถึง ท่านจะสำแดงฤทธิ์บันดาลให้ไฟที่กำลังลุกโชติช่วง เผาไหม้บรรดาสัตว์นรกอยู่อย่างบ้าคลั่งนั้นให้ดับลง พร้อมกับให้ฝนเทลงมา ตกต้องร่างที่แสนจะร้อนเร่าจนเกือบจะสุกเกรียมเป็นการใหญ่ ขณะเดียวกัน ก็บันดาลลมให้กระพือพัดต้นงิ้ว และภูเขาไฟ รวมทั้งอีกาปากเหล็กทั้งหลายให้กระจัดกระจายหายไปจนหมด เสร็จแล้วบันดาลให้น้ำที่กำลังเดือดพล่านในกระทะทองแดงกลายเป็นน้ำเย็น มีรสหวานปานน้ำผึ้ง ให้พวกสัตว์นรกดื่มกินอย่างสำราญ จากนั้นก็แสดงธรรมโปรด ให้เป็นที่ซาบซึ้งใจทั่วกัน พวกสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้ฟังเทศจบแล้ว ต่างพากันยกมือไหว้ แล้วร้องขอท่านว่าให้ไปช่วยบอกญาติมิตรของตนให้ทำบุญทำทานอุทิศกุศล มาให้ข้าพเจ้าด้วย โดยหวังให้ดวงวิญญาณของพวกเขาพ้นจากภูมินรก ซึ่งจะมีดวงวิญญาณจำนวนมาก ที่ได้อานิสงส์จากการโปรดของพระมาลัย และจากการทำบุญอุทิศของญาติพี่น้องของตนแล้วต่างก็ไปผุดไปเกิด เลื่อนภพภูมิของตน และพ้นจากการทนทุกข์ทรมานอันสุดแสนหฤโหดในนรกภูมิ ความอัศจรรย์จากการไปโปรดนรกของพระมาลัยนี้ทำให้เป็นที่เลื่องลืออย่างมากทั้งในโลกมนุษย์และปรโลก จนกระทั่งได้กลายเป็นที่มาของประเพณีการสวดพระมาลัย เรื่องราวของการทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่วของดวงจิตวิญญาณ ที่ต้องได้รับผลกรรมที่ได้กระทำไว้นั้น หลังจากที่ตนได้ตายไปแล้ว จึงนิยมสวดกันในงานศพ เรียกว่าสวดพระอภิธรรม มีเป้าหมายเพื่อให้ดวงวิญญาณได้ฟังแล้วเกิดสำนึกตน ซึ่งเป็นการสร้างบุญให้แก่ตนเองเป็นครั้งสุดท้าย และเพื่อเตือนใจผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ให้ประมาทในชีวิตไปในตัว เพราะได้เห็นประจักษ์พยานในหีบศพ ทำให้ไม่ลุ่มหลงในความเป็นมนุษย์ ซึ่งต่างก็มาอาศัยพึ่งพาเกื้อกูลกันเพียงชั่วคราว วันหนึ่งจะต้องพลัดพรากจากกันแน่นอน จึงเป็นโชคลาภอันประเสริฐที่ได้บังคับฝึกฝนจิตใจ กำจัดสิ่งชั่วออกจากกายวาจาใจ ตั้งใจทำความดีให้เต็มอิ่มสมดังใจปรารถนา พระบาลีเรื่องนรก จากพระบาลีเทวทูตสูตร ซึ่งสมเด็จพระสยัมภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ข้ามภพ ทรงมีพระมหากรุณาตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาล จะให้สัตว์เหล่านั้นถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำทั้งห้าประการ คือ หนึ่ง ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่หนึ่ง สอง ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่สอง สาม ตรึงตะปูเหล็กแดงที่เท้าข้างที่หนึ่ง สี่ ตรึงตะปูเหล็กแดงที่เท้าข้างที่สอง ห้า ตรึงตะปูเหล็กแดงที่กลางทรวงอก สัตว์นรกผู้ประมาทหลงสะสมแต่อกุศลกรรมเหล่านั้น จะต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าสาหัสเจ็บแสบอยู่ ในนรกนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลจะจับสัตว์นรกขึงพืชแล้วเอาผึ่งถาก จับสัตว์นรกเอาเท้าขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่าง แล้วถากด้วยพระ และจับสัตว์นรกนั้นเทียมรถ แล้วให้วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟติดทั่ว ลุกโพลงโชติช่วง ให้สัตว์นรกนั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขาถ่านเพลิงลูกใหญ่ ที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง และจับสัตว์นรกเอาเท้าขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่าง แล้วพุ่งลงไปในหม้อทองแดง ที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง สัตว์นรกก็จะเดือดพล่านเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้น เมื่อเดือดเป็นฟองอยู่ ก็จะพล่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งบ้าง พล่านลงข้างล่างครั้งหนึ่งบ้าง จะเสวยทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในหม้อทองแดงนั้น ตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะโยนสัตว์นรกนั้นเข้าไปในมหานรก ก็มหานรกนั้นแลมีสี่มุมสี่ประตูแบ่งไว้โดยส่วนเท่ากัน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นของนรกใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่ด้วยเหล็กลุกโพลงแผ่ไปตลอด หนึ่งร้อยโยชน์โดยรอบพื้นของนรกใหญ่นั้นล้วนแล้วด้วยเหล็กลุกโพลงแผ่ไปตลอดร้อยโยชน์โดยรอบด้าน ประดิษฐานอยู่ตลอดกาลเป็นนิจนิรันดร์ ดูกระภิกษุทั้งหลายมหานรกนั้นมีเปลวไฟลุกจากผนังด้านหลัง ผนังด้านหน้า พลุ่งจากผนังด้านหน้าจรดผนังด้านหลัง พลุ่งจากผนังด้านเหนือจรดผนังด้านใต้ พลุ่งจากผนังด้านใต้จรดผนังด้านเหนือ พลุ่งจากพื้นข้างล่างจรดเพดานข้างบน พลุ่งจากเพดานข้างบนจรดพื้นข้างล่าง สัตว์นรกทั้งหลายย่อมต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบปวดร้าวทุรนทุรายสุดแสนจะอเนจอนาถอยู่ในมหานรกนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางคราว โดยระยะเวลานานที่ประตูด้านหน้าของมหานรกจะเปิดออก สัตว์นรกจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็ว แล้วย่อมจะถูกไฟไหม้ผิวไหม้หนังไหม้เนื้อ ไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่ อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคงรูปเดิมทันที และในขณะที่สัตว์นรกใกล้จะถึงประตูประตูนั้นก็จะปิด สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยความทุกข์กล้าตราบเท่าอายุของวิบากกรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราว โดยล่วงระยะเวลานานที่ประตูด้านหลังของมหานรกนั้นจะเปิดออก ที่ประตูด้านเหนือจะเปิดออก ที่ประตูด้านใต้จะเปิดออก สัตว์นรกทั้งหลายจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็วแล้ว ย่อมจะถูกไฟไหม้ผิวไหม้หนังไหม้เนื้อไหม้เอ็น แม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่ อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคงรูปเดิมทันที และในขณะที่สัตว์นรกใกล้จะถึงประตู ประตูนั้นจะปิด สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยทุกขเวทนาอันเป็นทุกข์เจ็บกล้าแสบอยู่ในมหานรก เท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราว โดยล่วงระยะเวลานานที่ประตูด้านหน้าของมหานรกจะเปิดออก สัตว์นรกจะรีบไปยังประตูนั้นโดยเร็ว แล้วย่อมจะถูกไฟไหม้ผิว ไหม้หนังไหม้เนื้อ ไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็จะเป็นควันตลบ แต่อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคงรูปเดิมทันที สัตว์นรกทั้งหลายจะพากันออกทางประตูนั้นได้ แต่ว่าต่อจากมหานรกนั้นแล้ว มีนรกเต็มด้วยคูดใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกจะตกลงไปในนรกคูดนั้น และในนรกคูดนั้นแล มีหมู่สัตว์ปากดังเข็มคอยเชือดเฉือนผิว และเชือดเฉือนหนัง และเชือดเฉือนเนื้อ และเชือดเฉือนเอ็น แล้วกินเยื่อในกระดูก สัตว์นรกทั้งหลายย่อมจะต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกคูดนั้นตราบเท่าที่บาปกรรมจัดสรรให้ นรกขุมต่างๆแต่ละขุม ไม่เคยเมตตาปราณีสัตว์นรกเลย หากทำบาปมามากมายเวลาสิ้นใจแล้วร่างกายเปื่อยเน่าเป็นอาหารโอชะของหมู่หนอน แต่จิตวิญญาณของเราจะต้องไป จ่อนรกเพื่อรับทุกโทษอย่างแน่นอน ดูกละภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกคูดนั้น มีนรกเต็มไปด้วยเถ้ารึงใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน เถ้ารึงก็คือถ่านที่ติดไฟคุ มีขี้เถ้าปิดข้างนอกอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายจะตกลงไปในนรกเถ้ารึงนั้นแล้ว ย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบสุดแสนจะทุรนทุรายอยู่ในเมืองนรกเถ้ารึงนั้น และจะไม่ตายเท่าที่บาปกรรมยังสนองอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกรึงนั้น มีป่างิ้วใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน ต้นสูงชะลูดขึ้นไปโยชน์หนึ่ง มีหนามยาวสิบหกองคุลี มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง เหล่านายนิรยบาลจะบังคับให้สัตว์นรกทั้งหลาย ขึ้นขึ้นลงลงที่ต้นงิ้วนั้น สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ที่ต้นงิ้ว ตราบเท่าที่บาปกรรมดำเนินอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกป่างิ้วนั้น มีต้นไม้ ใบเป็นดาบประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายจะพากันเข้าไปในป่านั้นแล้ว จะถูกใบไม้ที่ลมพัด ตัดมือตัดเท้า ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง และตัดใบหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งใบหูทั้งจมูกบ้าง สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยเวทนาสาหัสอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในป่าต้นไม้ มีใบเป็นดาบนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังให้ผลอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายต่อจากนรกป่าต้นไม้ใบเป็นดาบนั้น ก็มีแม่น้ำใหญ่ น้ำเป็นด่างประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปในแม่น้ำนั้น จะลอยอยู่ในแม่น้ำนั้น ตามกระแสบ้างทวนกระแสบ้าง ทั้งตามและทวนกระแสบ้าง สัตว์นรกเหล่านั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกละภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลจะพากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นรกนั้นขึ้นวางบนบก แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระพ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นรกทั้งหลายย่อมบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าหิวเจ้าข้า นายนิรยบาลก็จะเอาเหล็กร้อนมีไฟติดลุกโพลงโชติช่วง เปิดปากออกแล้วใส่ก้อนโลหะร้อน มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนโลหะนั้นก็จะไหม้ริมฝีปากบ้าง ปากบ้างคอบ้างท้องบ้าง ของสัตว์นรกนั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางสวนเบื้องล่าง สัตว์นรกเหล่านั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และจะยังไม่ตายจนกว่าจะหมดวิบากกรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลกล่าวกับสัตว์นรกอย่างนี้ว่า ดูกระพ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นรกทั้งหลายย่อมบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ากระหายเจ้าค่ะ เหล่านายนิรยบาลก็จะเอาน้ำทองแดงร้อน ไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงกรอกเข้าไปในปาก น้ำทองแดงนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง คอบ้าง ท้องบ้างของสัตว์นรกนั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางสวนเบื้องล่าง สัตว์นรกนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เรื่องนี้เราตถาคตฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆแล้วจึงบอก ก็แลเราตถาคตบอกเรื่องที่เรารู้เองเห็นเองปรากฏเอง